พุ่นน้ำแม่
ว่ามันแม่จะเอาไปถิ่มบ้านบัวไหม
อันไปบ้านพุ่นน้ำแม่หล่ะบัดที่นี่อัน
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจน
คือเสื้อผ้ากับสิซอกเอาของเก่านี่หันตั่ว
ใหญ ไม่มีนมให้ลูกกิน
กางเกงกับกางเกงย้ายอยู่นั่นนมอยู่นั่น
ลูกน้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย
ไม่มีก็ได้แล้วบ่ พี่ครับเอาขนมมาด้วย
ต้อง 1 นาทีมันขึ้นไปครับลง YouTube อ่ะถ้าเป็นคลิป อยากจะบอกว่า เจ้าบูเนี่ย คลิปเดียวล่าสุด 2,000 กว่าเลยนะดี คนดูของป้าป้า อันนี้กุ๊กกุ๊กไก่นี่เห็นไหม เลี้ยงลูกโตได้ไงนะ
ทำไมลูกมันไม่มา
นี่ หากินตามพื้นดินกุ๊กไก่กุ๊กไก่ เห็นไหมคะ นั่น นั่น เนี่ย
เขาขนางบอกกันเนี่ย
เนี่ย ไก่ตีนะเนี่ย
ใจอย่าทำปากเบี้ยวๆอย่างนั้น
เนี่ย
มันเหมือนพี่
เนี่ย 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 โอเค